ไปป่ะล่ะ ไปเลย
อืม
ไปแต่ว่ามัน ดูมันแบนเหลือเกิน ไม่เอาลำนั้นไปแต่ว่าพายเรือไป
อืม
โอ้ย
อันนี้คือผู้ใจบุญ
เป็นอาสาสมัคร
เป็นอาสาสมัครเนาะบริการฟรี นะครับสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่ง ดูแล้วพี่เขาก็น่าจะประสบภัยเหมือนกันแหละ แต่พี่เขาก็ยังมีจิตอาสาเนาะช่วยคนอื่นเนาะ เอ้าลืมสวัสดี <laughs> สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับ วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่ขอนแก่นนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านโนนตุ่นนะครับผม ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม บริเวณนี้ก็ยังท่วมสูงนะครับผม เนื่องจากว่าติดริมแม่น้ำชีนะครับผม รถก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ แต่ว่า ชาวบ้านประชาชนก็ส่วนใหญ่นะครับผมก็ พากัน อพยพออกมาแล้วนะครับผมที่เข้าไปเมื่อสักครู่ก็คือเข้าไป ดูบ้านนะครับ แล้วก็เก็บของที่เก็บออกมาได้นะครับผม อันนี้สู้กำลังสำรวจอยู่นะครับผม ก็น้ำก็เริ่มลดลงนะครับ ลดลง จากในเมือง
นี่น้ำลดลงแล้วใช่ไหม ลดลงมากแล้วเนาะ ตอนช่วงวัน
เดี๋ยวไปสอบถามคุณแม่ ที่ประสบภัยนะครับผม
ไม่รู้แล้วใครจะติดตามข่าว
คุณแม่สวัสดีครับ
เราก็ หาช่องทางรับรู้ข่าวสารเองแต่ใครไม่ได้ดูก็
จ้ะ จ้ะ
คุณแม่ผมขออนุญาต
มาโดยไม่ทันตั้งตัวเนาะแม่เนาะ
ถ่ายนะครับ คุณแม่
จ้ะจ้ะเอาเลยจ้ะ
ครับผม
พากันมาจากไหนน่ะ
อยู่ในเมืองขอนแก่นนี้แหละครับแม่
ครับ
เหรอ
แต่ว่าก็กำลังมาดูว่าพื้นที่ไหนที่
ครับผม
ได้รับผลกระทบ
แต่คุณแม่ไม่ถึงบ้านเนาะ
มาก
ฮะ
ตอนที่ท่วมหนัก
ท่วมมาขนาดนี้แล้วค่ะ
ๆกระสอบทรายนี่แหละ
หนักสุดก็คือปิ่มปิ่มกระสอบทรายนะครับ
กระสอบทราย หน้าสนำย่าก็จำเป็น
ครับ
ครับผม แต่โชคดี
เพราะเราก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออก
คุณแม่มีเครื่องสูบน้ำ
จ้ะสูบออก
นะครับ
ถือว่าเตรียมความพร้อมไว้ค่อนข้างดีนะครับ
เออ เออเออ
ครับผม
แต่ว่าข้างในนู่นน่ะ
ข้างในนั่นแหละ
พี่สองคนกำลังเข้าไปเอาเสื้อผ้า
เออเออ
ครับ
นะครับคือปกติไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะว่าไปทำงาน
อืม
รู้สึกน้ำเข้าประมาณวันที่2วันที่3เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
พี่เขาทำงานอยู่แล้วก็ มีลูกสองคน
บางคนเขาเอาอะไรออกมาไม่ได้แม้แต่ผ้าห่มที่นอนก็เอาออกมาไม่ได้มาขอบ้านแม่แม่ดีใจมากนะที่ได้ช่วย
อืม ครับครับ
ครับแม่
เพราะว่าไม่มีผ้าห่ม
อืม
ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอนไปเช่าที่อยู่ก็มีแต่ที่นอนมันไม่มีผ้าห่ม
มันก็เป็นห้องโล่งๆเนาะแม่เนาะมันก็ไปนอนไม่ได้
ใช่ใช่โอ้แม่ได้ช่วยเขาใช่ได้แม่ก็ดีใจนะ
ครับ
ครับผม
เออดีใจมากเลยที่ช่วยเขาได้นิดหน่อย เออ
อย่างน้อยก็
ใช่
ยังช่วยแบ่งปันของที่เรามีให้เนาะเราไม่ได้ใช้ก็แบ่งปันกันไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แม่มีผ้าห่มไหมเออแม่ก็เอาให้ไปสามผืน
ครับ
เออแม่ก็ดีใจนะ
ก็ต้องช่วยกันยามนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะใช่ มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยตอนเช้าเข้าไปในหมู่บ้านเขาแม่ก็ให้เขามากินกาแฟก่อน
ครับ ครับ
กินกาแฟก่อนค่อยไป
อืม
เออ
ก็ต้อง
ข้างในมีบ้านคนอีกเยอะไหมครับแม่
ก็ ถ้าว่าเยอะ
คาดว่าประมาณ
ก็มันมีหมู่บ้านด้วยนะเขาขึ้นใหม่หมู่บ้านขึ้นใหม่แล้วก็แถวนั้น
อ๋อมีหมู่บ้านขึ้นใหม่ก็คือเส้นนี้เหรอฮะ
เออเออ เออเออหมู่บ้านขึ้นใหม่ก็คือหมู่บ้านสักทอง
ครับ ครับ
ครับ อืม
อ๋อมันนี่พี่แม่มาอยู่ที่นี่25 ปีเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
ครับผม
โอ้ที่ขึ้นน้ำขึ้นหนักสุด
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อน
ท่วมหนักสุดก็ท่วมแค่ถนนไหมแม่
หนักสุดนี่แหละคือครั้งนี้แหละ
อืมฮึ
แต่ก่อนมันก็มีแค่ถนน
ครับ
ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้เลย
ครับ
อืม
ในรอบ25 ปีที่แม่มาอยู่นี่
อืมครับ โห
ทีนี้เขาตัดกระแสไฟเนี่ย
นั่น อืมครับ
โอ้ยเดือดร้อนมากๆนอนไม่ได้เลย
ครับ
ตอนนี้บ้านก็ไม่มีไฟใช่ไหมครับ
ไม่ วันนี้เขามาเปิดให้แล้วเมื่อคืนนี้นอนไม่ได้ไปนอนบ้านเพื่อน
ครับ ครับแม่
ไปเจออุบัติเหตุอีก
อืม
รถไปชน ท้ายรถเขาต้องเสียเงินอีกเป็นหมื่น
ครับ
ดู
ครับผม
อืม
ที่มันนอนไม่ได้
ครับก็กระทบหมดทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
โอ้
เออกระทบหมดทุกอย่าง ไม่มีไฟนี่ลำบากมากๆเลยนะ
ครับแม่
ลำบากที่สุดในชีวิตเลย
ใช่ครับผม
นอนก็นอนไม่ได้มันลำบาก
ครับผม
โอ้โห มันเป็นเหตุให้ออกไปนะ
ครับ
ออกไปแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุ
ครับผม
อืม
โอ้ยลำบากมากเลย ไปชนรถตั้งสองคัน
<laughs>
ก็ยังโชคดีที่คนไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเลยเสียเงินก็ช่างมันเถอะเพราะ
คนไม่เจ็บเออ
ครับผม
ว่าเรานอนไม่ได้
ครับ
ถึงนอนแล้วก็นอนไม่ได้
น่าจะทรงๆอยู่อย่างนี้อีก
ก็จะเป็นอาทิตย์นั่นแหละ
น่าจะเป็นอาทิตย์นะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
เพราะว่า คือสังเกตตรงเนี้ยน้ำไม่ไหลนะ
น้ำนิ่ง
มันน้ำ
คือน้ำ
แล้ว
นิ่งน้ำนิ่ง
นิ่งแล้วความหมายคือน้ำนิ่งแล้วแสดงว่าพื้นที่อื่นเนี่ยที่น้ำไหลเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะประคองระดับตรงนี้ยังได้อยู่แหละ
น้ำนิ่งแล้ว
โชคดีเพิ่งบ่ายด้วยนะเขาเพิ่งมาเปิดไฟให้ใช้ตอนบ่ายเนี่ย
ครับ
ครับผม
ตอนนั้นก็ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนมาเลยตั้งแต่น้ำท่วม
ไม่มีไฟมากี่วันแล้วครับแม่
ตั้งแต่วันที่สอง
อืม
เขาตัดไฟเลยพอน้ำท่วมเขาก็ตัดไฟเลยตัดกระแสไฟ
ครับ
โอ้อาทิตย์หนึ่ง
เลย โอ้ยเดือดร้อนมากที่สุดเลย
ครับผม
เพิ่งเคยเจอปัญหานี้
เนาะ
ครับผม
ไม่มีไฟนี่เดือดร้อน
ไม่มีอะไรก็อยู่ได้แต่ไม่มีไฟนี่
โอ้ยสุดยอดที่สุด
ครับ
ความทรมาน
ครับ
นอนก็นอนไม่ได้
ครับจากบ้านแม่ไปถึงตรงริมน้ำชีนี่ไกลไหมครับแม่
เออ
ก็ประมาณเกือบกิโลแหละ
โอ้เป็นกิโลอยู่นะครับผม
จ้ะ ก็ประมาณนั่นแหละประมาณเกือบกิโล
ครับผม
แต่ว่าเมื่อวานที่เราไปดูโซน โน้นนะน้ำยังไหลเชี่ยวอยู่
ดอนบม ครับ
ข้างนอกยังไหลเชี่ยวอยู่ นะครับ แต่ก็น่าจะ ภาวนาให้ลดเร็วๆนะครับ
ใช่
ครับ
ภาวนาให้ลดเร็วๆก็
แต่วันนี้ไฟมาก็
ก็ดีแล้ว
สุดยอดมาก
โอเค
นะครับแม่
แล้วก็โอเคแหละ
ครับผม
น้ำจะลดลงไม่ลดลง
ก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเออ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ขอให้มีไฟ
ครับผม
ครับผม
ไฟนี่เดือดร้อนที่สุด
อืม
เพิ่งเคยเจอปัญหาชีวิตอันนี้
ครับแม่
โอ้ยเดือดร้อนที่สุดมีไฟเนี่ยมันถูกลอตเตอรี่เลย
อืม เออ
แค่มีไฟแล้วเหมือน
<laughs>
ครับ
ถูกลอตเตอรี่เลยนะ
ครับผม
เออ
โอ้ยสุดยอดเลย
มันจะได้เฝ้าระวังปีต่อๆไปก็จะได้เฝ้าระวังมากขึ้นนะแม่เนาะเพราะว่ามันเคยเกิด
ใช่ ถึงจะเฝ้าระวังมันมามันก็คือมาเนาะเราก็เดือด
อือฮึ
ครับผม
ร้อนเหมือนเดิมมันก็แก้ไขไม่ได้เพราะว่า
ครับครับ
ทำอะไรไม่ได้เนาะแม่เนาะ
มันมาจากที่อื่น
ครับ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่แก้ไขยากมันเป็น
ครับ
ครับ
ธรรมชาติเนาะ
อ่าใช่
ครับผม
อย่างน้อยก็อันไหนที่
อันไหนที่เราเก็บได้เราก็เก็บไป
เก็บได้ยกขึ้นที่สูงได้เราก็เก็บเผื่อไว้ก่อนนะแม่เนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาสูงขนาดนี้
ใช่
อะไรที่เราอาจจะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะมาแบบนี้เราก็อันไหนยกได้ก็ยกก่อน
ดีนะบ้านแม่นี่ตั้งตัวทันเพราะว่าค่อยขึ้นค่อยขึ้นเราก็เตรียมตัว
เออ ครับ
ครับ
ได้ทัน
แต่บ้านแม่นี่คือไม่เข้าในบ้านเนาะถึงแค่ตรง
เข้า ถึงตรงนี้ค่ะเข้าถึงตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน
สนามหญ้านะครับแม่ ครับผม บ้านคุณแม่ก็ถือว่าสูง สูงจากระดับถนนมากเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณ 30-40 เซน
ถ้ามันถึงชั้นสองก็ท่วมเมืองขอนแก่นนั่นแหละ
อ่ะ
ครับแม่ใช่ครับผม
บ้าไหมเออเออเออ
น่าจะ
เพราะว่ามันสูง
<laughs> วันนี้ก็อันนี้เรือใครเนี่ย
เรือชาวบ้านเขา
ที่เขาอยู่ข้างใน
จ้ะ
เวลาเขาตอนเช้าก็พายออกมาตอนเย็นก็พายกลับเข้าไป
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แต่เห็นมีโรงครัวอยู่ตรง
วัด
ใช่ครับ
เขาก็เอามาแจกจ่ายนั่นแหละ
เขาก็เอาเข้ามาอยู่เนาะ
เข้ามาอยู่
อืม
โอ้โหน้ำใจ คนไทยนี่ล้นหลามเลย
ครับ
เออล้นมากล้นมาก
ฮะ
<laughs> ยอมรับว่าน้ำใจล้นเปี่ยมเลย
ครับ
ครับแม่ครับ
ไม่ก็อย่างน้อยก็ ไม่มีไฟแต่ว่าก็ยังมีข้าวมีน้ำมีดื่มเนาะ
มีข้าวมี <laughs> ใช่ใช่
มีน้ำดื่มมี
พวกน้ำดื่มน้ำอะไรนี่ไม่ขาดจะขาดแต่ไฟ
ครับผม ครับ
เออโอ้ไฟนี่สุดยอดเลย
อืม
ชีวิตนี่สุดยอดจริง
แม่บอกว่าพอไฟติดปุ๊บเหมือนถูกลอตเตอรี่
ๆใช่มันถูกลอตเตอรี่เลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันทรมานสุดๆเลยไม่มีไฟ
อืม
เนาะ
นอนไม่ได้เนาะร้อน
นอนไม่ได้เลยร้อนก็ร้อน
ก็ ภาวนาให้ลดไวๆเนาะแม่เนาะเออแต่ว่ามี
จ้าจ้ามันตอนนี้ก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ครับผม
ครับครับ
ถือว่าดีแล้ว
นี่ก็ถือเป็น
ลด นาดนี้ก็โอเคแล้ว แต่มันก็คงจะลดไปเรื่อย
เสียงจาก ผู้ประสบภัยจริงๆนะครับผม
ก็พอบรรเทาได้
ก็เดือดร้อนนะฮะไม่มีไฟมา1อาทิตย์แล้วนะครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูฝั่งโน้นก่อน
ยังไง KOOHOOSOOTAR ก็จะ
ๆขอบคุณจ้าที่มาเยี่ยมเยียนขอบคุณมากที่มา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เข้าไป
เยี่ยมเยียนจ้ะ
ดูสภาพที่อื่นด้วยนะครับผมว่า
แวะเข้ามาดูว่าตรงไหนพอถ้ามัน
ลักษณะของน้ำเนี่ย
พอเข้ามาช่วยเหลือได้ถ้าเกิดว่าความช่วยเหลือมันมาไม่ถึงอะไรเงี้ย
เข้าท่วมเป็นยังไงบ้างแต่คุณแม่ถือว่าโชคดีนะครับดู
เพราะว่า ความช่วยเหลือมัน เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนี่แหละ
นะฮะ
เพราะว่าความช่วยเหลือจากทางรัฐมันก็ไปหลายที่หลายทางเนาะเขาก็
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ
ก็จะ ต้องวางแผนดักน้ำ ไปเรื่อยๆครับเพราะมันจะปักหลักอยู่ที่เดียวไม่ได้
เข้าใจเขาอยู่ว่า
ช่อง KOOHOOSOOTAR แล้วก็รีอา Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่เราคนเดียวมันทั่วทุกสารทิศเลย